เป็นเรื่องของอุตสาหกรรมด้านอวกาศครับ ซึ่งเราก็มีการรายงานกันมาหลายครั้งนะครับ ซึ่งหลาย ๆ เรื่องก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ SpaceX หรือในต่างประเทศ แต่ครั้งนี้ครับ มันกำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วครับ นั่นคือเรากำลังมีแผนที่จะศึกษาวิจัยความเป็นไปได้ในการที่ประเทศไทยจะก่อสร้างและมีท่าอวกาศยาน หรือว่า Spaceport ในประเทศไทยครับผม โดยในครั้งนี้ครับเป็นความร่วมมือที่ทาง จิสด้า ครับ จิสด้า หรือว่าชื่อเต็ม ๆ ก็คือสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศครับร่วมกับอว และร่วมกับสถาบันวิจัยอวกาศแห่งเกาหลีครับหรือว่า Korea Aerospace Research Institute ครับผมร่วมลงนามความร่วมมือกันไปเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเพื่อศึกษาความเป็นไปได้ที่ประเทศไทยจะมีท่าอวกาศยานเป็นของเราเองครับโดยอุตสาหกรรมอวกาศนะครับก็เป็นหนึ่งใน New S Curve ที่ประเทศไทยคาดหวังว่าจะไปให้ถึงหลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะดูไกลตัวนะครับซึ่งมันก็ยังไกลตัวจริงๆแหละแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องทำได้ทุกอย่างมันมีบางแง่มุมมีบางเทคโนโลยีมีบางองค์ประกอบครับที่ประเทศไทยสามารถที่จะเข้าใกล้และเริ่มต้นได้ก่อนอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งในที่นี้ก็คือเรื่องของท่าอวกาศยานหรือว่า Spaceport นั่นเองครับทำไมถึงเป็น Spaceport ครับมันมีการศึกษาเบื้องต้นมาก่อนแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีสภาพของภูมิประเทศแล้วก็ภูมิศาสตร์ที่เหมาะกับการจัดตั้ง Spaceport มากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะครับโดยในความร่วมมือกับทางเกาหลีครั้งนี้เนี่ยก็ได้เริ่มมีการพูดคุยกันมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาครับผมและในกรอบการศึกษาเนี่ยคาดว่าจะศึกษาความเป็นไปได้ทั้งหมดแล้วเสร็จภายในเวลา สาม ปีนับจากนี้ครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีศักยภาพมีความสามารถอย่างไรบ้างซึ่งตอนนี้ผมก็เอาใจช่วยมากเลยนะครับว่าอยากให้มันเกิดขึ้นได้จริงเพราะถ้ามันเกิดขึ้นได้เนี่ยมันก็จะดึงเอาอุตสาหกรรมปลายน้ำต่างๆเข้ามาร่วมสนับสนุนและทำให้ประเทศไทยมีก้าวแรกในการก้าวสู่ New S Curve ตรงนี้หรือว่าอุตสาหกรรมด้านอวกาศนั่นเองครับก็หวังว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดึงดูดนักลงทุนต่างๆเข้ามาแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจของไทยด้วยเรื่องนี้ก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปครับเอาละครับทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ Factory News ประจำสัปดาห์นี้นะครับเรื่องราวข้อมูลข่าวสารรอบโลกนะครับที่เราดึงมาเล่าแล้วก็มาย่อยให้ทุกท่านได้อัปเดตเกี่ยวกับเทคโนโลยีการผลิตแล้วก็อุตสาหกรรมต่างๆนะครับเหมือนเดิมนะครับทิ้งท้ายวันนี้ครับช่วง Factory Show Off ของเราเนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่ผมไปเจอนะมานะครับเป็นเรื่องของงาน Machining งานหนึ่งนั้นดูเผินๆเหมือนเป็นหัวกัดหัวเจาะธรรมดาแต่ความแปลกของมันคือคือมันเป็นหัวเจาะที่สามารถที่จะ ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะมันทะลวงเข้าไปแล้วมันค่อยไปกางนะครับตัวเม็ดมีดอีกทีคล้ายๆกับพวกฉมวกเพื่อที่ทำให้สามารถที่จะทำงานเจาะรูในไซส์ที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยจากอีกฝั่งของชิ้นงานได้นะครับก็เข้าใจว่ามันก็จะเป็นการช่วยประหยัดเวลาในการที่จะต้องจับเจ้าตัว work holder เนี่ยในการหมุนกลับมานะครับหรือก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้แกนเพิ่มอีกหนึ่งแกนนะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นประโยชน์กับงานของใครบ้างนะครับถ้าใครเห็นแล้วรู้สึกว่าเออเคยเห็นอะไรคล้ายๆกันหรือคิดว่ามันมีประโยชน์กับงานประเภทไหนก็คอมเมนต์กันใต้ลิงก์นี้ได้นะครับ